ศาลอุทธรณ์ภาค 2 เปิดทำการครั้งแรกเมื่อวันที่ 2 มกราคม 2533 โดยใช้ที่ทำการศาลอาญาธนบุรี ชั้น 6 ตั้งอยู่ที่ถนนเอกชัย แขวงจอมทอง เขตบางขุนเทียน กรุงเทพมหานคร เป็นที่ทำการชั่วคราว ต่อมาเมื่อวันที่ 22 มิถุนายน 2535 ได้ย้ายที่ทำการมาอยู่ ณ อาคารศาลอุทธรณ์ ถนนรัชดาภิเษก เขตจตุจักร กรุงเทพมหานคร และได้ย้ายที่ทำการมาอยู่ ณ เลขที่ 1 หมู่ที่ 7 ถนนสุขุมวิท ตำบลเนินพระ อำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยอง เมื่อวันที่ 18 กันยายน 2543 จนถึงปัจจุบัน ในวันอังคารที่ 19 เมษายน พุทธศักราช 2548 พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 10 ขณะดำรงพระราชอิสริยยศ เป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ทรงเสด็จพระราชดำเนินประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์ และพิธีเปิดอาคารที่ทำการศาลอุทธรณ์ภาค 2 ศาลอุทธรณ์ภาค 2 ตั้งอยู่บนเนื้อที่ประมาณ 67 ไร่ ประกอบด้วย อาคารที่ทำการศาลอุทธรณ์ภาค 2 จำนวน 1 อาคาร เป็นอาคารสูง 10 ชั้น บ้านพักผู้บริหารจำนวน 5 หลัง อาคารชุดที่พักข้าราชการตุลาการศาลอุทธรณ์จำนวน 2 อาคาร อาคารชุดที่พักข้าราชการธุรการศาลอุทธรณ์ภาค 2 จำนวน 1 อาคาร อาคารสโมสร สนามเทนนิส สนามแบดมินตัน สระว่ายน้ำ ศาลอุทธรณ์ภาค 2 มีอำนาจพิจารณาพิพากษาคดีที่คู่ความอุทธรณ์คำพิพากษาหรือคำสั่งของศาลชั้นต้นที่อยู่ในเขตอำนาจศาล ทั้งคดีแพ่งและคดีอาญา ทั้งนี้เว้นแต่มีข้อจำกัดในการอุทธรณ์ตามบทบัญญัติ กฎหมาย หรือกำหนดให้คำพิพากษาหรือคำสั่งของศาลชั้นต้นเป็นที่สุด รวมทั้งมีอำนาจพิจารณาและมีคำสั่งอื่นๆ เช่น มีคำสั่งเกี่ยวกับขอให้ปล่อยชั่วคราวในคดีอาญา และการขอทุเลาการบังคับคดีในคดีแพ่ง เป็นต้น การพิจารณาของศาลอุทธรณ์ภาค 2 มีลักษณะเป็นการตรวจสอบหรือทบทวนคำพิพากษาคดี ศาลอุทธรณ์ภาค 2 มีกองผู้ช่วยผู้พิพากษาประกอบด้วย ผู้พิพากษาที่ทำหน้าที่ช่วยผู้พิพากษาศาลอุทธรณ์ภาค 2 ในการตรวจสอบข้อเท็จจริง และค้นคว้าปัญหาข้อกฎหมาย ตลอดจนช่วยและแก้ไขร่างคำพิพากษา ศาลอุทธรณ์ภาค 2 มีเขตอำนาจศาลทั้งหมด 13 ศาลใน 8 จังหวัด ตามพระราชกฤษฎีกากำหนดจำนวนที่ตั้ง เขตศาล และวันเปิดทำการของศาลอุทธรณ์ภาค ฉบับที่ 3 พุทธศักราช 2540 คือ ศาลจังหวัดจันทบุรี ศาลจังหวัดฉะเชิงเทรา ศาลจังหวัดชลบุรี ศาลแขวงชลบุรี ศาลจังหวัดพัทยา ศาลแขวงพัทยา ศาลจังหวัดตราด ศาลจังหวัดนครนายก ศาลจังหวัดปราจีนบุรี ศาลจังหวัดกบินทร์บุรี ศาลจังหวัดสระแก้ว ศาลจังหวัดระยอง และศาลแขวงระยอง คณะผู้บริหารศาลอุทธรณ์ภาค 2 ได้แก่ นายเดชา อัชรีวงศ์ไพศาล ประธานศาลอุทธรณ์ภาค 2 นางอรทัศน์ อุดมโชค รองประธานศาลอุทธรณ์ภาค 2 นายสรรพวิทย์ ตูวิเชียร รองประธานศาลอุทธรณ์ภาค 2 นายชาตรี สุริยังกูล ประธานแผนกคดีสิ่งแวดล้อมในศาลอุทธรณ์ภาค 2 นายกิตติ อารีรักษ์ ประธานแผนกคดีผู้บริโภคในศาลอุทธรณ์ภาค 2 นางมนทิรา ศิลปศร เชื้ออินทร์ ประธานแผนกคดีเลือกตั้งในศาลอุทธรณ์ภาค 2 นายประมวล นิลกลาง เลขานุการศาลอุทธรณ์ภาค 2 นางสาวพินพลอย สุทินประภา รองเลขานุการศาลอุทธรณ์ภาค 2 และมีนางสาวรัตนามนชยาพิสุทธิ์ ผู้อำนวยการสำนักอำนวยการประจำศาลอุทธรณ์ภาค 2 พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนทั้ง 9 ส่วน ได้แก่ ส่วนช่วยอำนวยการ ส่วนคลัง ส่วนเทคโนโลยีสารสนเทศ ส่วนบริหารจัดการคดี ส่วนคำสั่งคำร้อง ส่วนคำพิพากษา ส่วนนิติการ ส่วนเจ้าพนักงานตำรวจศาล และส่วนเจ้าพนักงานคดี เป็นผู้บริหารสำนักอำนวยการประจำศาลอุทธรณ์ภาค 2 สถิติคดีปี 2567 มีคดีคงค้างจากปี 2566 จำนวน 544 คดี แบ่งเป็นคดีแพ่ง 273 คดี คดีอาญา 271 คดี แล้วเสร็จสิ้นทั้งหมดในปี 2567 ในปี 2567 มีคดีเข้าใหม่ทั้งสิ้น 4,850 คดี แบ่งเป็นคดีแพ่ง 1,896 คดี คดีอาญา 2,954 คดี คดีแพ่งแล้วเสร็จ 1,564 คดี คดีอาญาแล้วเสร็จ 2,558 คดี คงค้างคดีแพ่ง 332 คดี คงค้างคดีอาญา 396 คดี รวมทั้งสิ้น 728 คดี ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ศาลอุทธรณ์ภาค 2 ได้มุ่งมั่นพัฒนาให้สอดรับกับการเปลี่ยนแปลงของยุคสมัย จึงได้นำแนวคิดและวิธีการใหม่ๆ มาปรับใช้อย่างต่อเนื่อง เพื่อให้คู่ความได้รับความสะดวก รวดเร็ว และเป็นธรรม ศาลอุทธรณ์ภาค 2 จะยังคงพัฒนารูปแบบการพัฒนาต่อไป